สวัสดีครับผม อันนี้ก็บังดุลนะครับ จะมาแบ่งไก่ต่อ 2ตัวนะครับ เรามาดูตัวที่1กันนะครับ ตัวที่1ก็ตัวนี้นะครับ หูขาวนะครับ หูขาวเต็มใบนะครับ หางสวยนะครับ เสียงก็ประมาณนั้นนะครับ เสียงก็ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงอีกทีครับ แล้วค่อยไปรีวิวใกล้ๆนะครับ ไก่ไม่ใหญ่นะครับ ไม่ถึงโลนะครับ ไม่ถึงโล นี่คือตัวที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันอีกทีนะครับ เรามาดูใกล้ๆครับตัวที่หนึ่ง นะครับ ตัวที่หนึ่งหูขาวเต็มใบนะครับ งอนแจ้นะครับ อกดำนะครับ อกดำ อกดำหางสวยนะครับ แข้งดำ เดือย นะครับ ขันกับมือเลยครับ นี่จับอยู่นะครับ ขัน ไก่เชื่องนะครับ ตัวนี้ เชื่องทั้งสองเลยครับ เชื่องทั้งสองตัวเลยครับ ตัวนี้ก็แบ่งนะครับ 3,000 บาทนะครับ อยู่ไก่อยู่ปัตตานีใครอยู่ นครศรีธรรมราชพัทลุงก็ค่าส่งจะได้ไม่แพงหน่อยนะครับ นี่ตัวที่หนึ่งนะครับ หางสวย เราไปดูตัวที่สองกันนะครับ ตัวนี้ขันทีนะครับ ขันทีตัวนี้ถ้ามันขันก็ขันทีนะครับ ตัวนี้ก็ตัวเล็กนะครับ ไก่ไม่ถึงโลนะครับ ไก่ไม่ถึงโล เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับ ตัวนี้ก็แบ่งเหมือนกันครับ 3,000 บาทนะครับ หูขาวนี่หูขาวนะครับ หงอนแจ้นะครับหงอนแจ้หงอนกดลงนะครับ หงอนแจ้หงอนกดลงนะครับ เดือยนะครับเดือยแข้งดำอกดำนะครับ หางสวยนะครับตัวเล็ก ตัวเล็กนะครับตัวนี้ขันถี่นะครับ ใครสนใจนะครับไก่อยู่ปัตตานีตัวละ 3,000 นะครับ ตัวละ 3,000 ก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับวันนี้โทร 0937730398 นะครับ ตัวนี้ถี่นะถ้ามันขันนะขันถี่ตัวเนี้ย ใครไปเลี้ยงดีก็มีแววนะครับมีแวว โอเคครับ สวัสดีครับ